และนี่คือ Special Show จาก UniqloFleece ปรบมือดังๆเลยครับ ต้อนรับคุณญาญ่าด้วยนะครับ แล้วก็คุณกลัฟด้วยครับ ขอบพระคุณ Special Model ของเราทุกๆท่านเลยนะครับ น่ารักที่สุดเลยนะฮะ เห็นแล้วก็อบอุ่นมากๆเลย สวัสดีนะครับญาญ่า สวัสดีน้องกลัฟด้วยนะครับ โอ้โห วันนี้มาในไลฟ์สไตล์แบบ colorful มากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าเห็นแล้วรู้สึกอบอุ่นอบอุ่นนะฮะที่ยังมีลมหนาวนะครับ ถามดีกว่าว่าช่วงหนาวที่ผ่านมานี่เป็นยังไงบ้าง 2 วันที่ผ่านมา ได้ญาญ่าก่อนก็ได้ครับ
ดีใจมากๆค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเราได้รับลมหนาวสักที
สักทีเนาะ
ถึงแม้ว่ามันจะสั้นนิดนึงแต่ว่าอย่างน้อยเราก็เตรียมตัวไว้ทันค่ะ
จริงๆครับผมกลัฟนะครับเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็ใช่ครับก็เหมือนพี่ญาญ่าเลยครับผมมันอาจจะมาแค่แป๊บเดียวแต่อย่างน้อยมันก็หนาวครับ
เดี๋ยวก็หนาวนะใช่ไหมครับเชิญนั่งกันก่อนดีกว่าครับ
ครับ ได้ครับ
รู้เลยว่าเก้าอี้ตัวกลางนี้ใครจอง ญาญ่าจองกันเองนะครับ อย่าบอกนะว่านี่คือตัวเดียวกับที่อยู่ในภาพยนตร์โฆษณาของเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
คือจริงๆ น้องเขานุ่มมากเลยค่ะอดใจไม่ไหวต้องพาขึ้นมาบนเวทีด้วย
จริงเหรอ อ๋อ ผมขออนุญาตนะ
ได้ค่ะ
นี่คือผ้าฟลีซใช่ไหม
ผ้าฟลีซจริงๆ เป็นผ้าฟลีซเดียวกันกับที่พี่ๆสื่อได้รับกันไปด้วยค่ะ
อ๋อก็เหมือนกับตุ๊กตาหมีที่พี่สื่อได้รับด้วย
ใช่ค่ะแล้ว ใช่ แล้วก็เหมือนที่พี่อาร์มบอกค่ะ คือตัวเดียวกันกับที่อยู่ใน
ครับ
TVC ค่ะ ใช่
น่ารักเป็นพิเศษมากๆเลยนะครับนุ่มๆจริงๆนะฮะ <laughs> ก็ต้องบอกว่าสัมผัสก่อนน้องหมีแล้วรู้สึกอบอุ่นอบอุ่นรับกับหน้าหนาวแบบนี้
จริงค่ะ
มองแบบนี้เนี่ยตัดสินใจไม่ถูกเลยนะฮะต้องบอกว่าทั้งญาญ่าทั้งน้องหมีน่ารักเหมือนกันเลยนี่ เอาละครับถามนิดนึงดีกว่าเมื่อสักครู่นี้น้องกราฟเราได้ดูภาพยนตร์โฆษณาของ UniqloFleece ไปแล้วนะครับ
ครับผม
อยากถามญาญ่านิดนึงฮะคอนเซปต์ที่เราไปถ่ายโฆษณาครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ คือคอนเซปต์ของ TVC ครั้งนี้นะคะ คือ UniQlo Fleece Jacket ค่ะ มอบความนุ่มอุ่น เปรียบเสมือนอ้อมกอดที่เราคุ้นเคยกันค่ะ ก็คือการที่ได้กอดน้องหมีนุ่มๆมีอะไรอบอุ่นมาครอบตัวเรา
นี่
เมื่อเราอยู่ในห้องที่หนาวๆ
ครับ
อย่างห้องเรียน ออฟฟิศโรงหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งย่าขอยืนยันแบบ
จริง
confirm 100% ว่ามันนุ่มอบอุ่นจริงๆค่ะ
ครับผม
แต่
แต่อะไรครับครับครับผม
ก็ <laughs> ไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบว่าเชื่อ 100% ตอนนี้นะคะ ทุกคนต้องไปลองกันดูค่ะว่าที่ย่าป้ายยาจริงแค่ไหน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะฝากด้วยค่ะ อย่าลืมไปลองกันค่ะสำหรับ Uniqlo Fluffy Fleece Jacket Fleece Jacket ค่ะ
น่ารักที่สุด
ว่ามันนุ่มแค่ไหน
จริงๆนะบางทีเราสัมผัสถึงความนุ่มมันนะครับนะแล้วเราก็จะมีประสบการณ์ภาพจำอย่างอื่นที่เราเคยมีตอนเด็กๆใช่ไหมครับบางคนอาจจะเล่นตุ๊กตาหมีตุ๊กตาเป็นลายการ์ตูนต่างๆก็นึกถึงเขาหรือบางคนอย่างผมเนี่ยผมเลี้ยงแมวผมสัมผัสแล้วผมนึกถึงน้องแมวเลยอ่ะ
ครับผม ครับ ใช่
เนาะมันน่ารักมากๆเลยนะฮะ
ใช่เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ชอบแมวเหมือนกันเลี้ยงแมวเหมือนกันครับผมก็
แล้วเป็นทาสแมว
feel เดียวพี่อาร์มเลยครับผม
ลองหลับตาแล้วลองสัมผัสดูสิครับ
ใช่มันจะแบบ
รู้สึกไหมฮะรู้สึกไหม
เหมือนน้องแมวที่บ้านครับ
นี่น่ารักที่สุดเลยนะครับ
โอ้ถ้าจะให้แนะนำเหรอครับ
ครับ
ชิ้นที่ดีที่สุดผมว่ายากครับผมผมแนะนำเป็นชิ้นที่ชอบแล้วกันครับผม
ได้เลย
ได้ครับผมผมขอเป็นแนะนำเป็นอันนี้ก็ได้ครับผม
ครับ
นี่เสื้อแจ็คเก็ตผ้าฟลีซที่ผมใส่อยู่นี่เลยครับ นี่ทุกคนเห็นไหมครับเพราะว่าตัวเสื้อตัวนี้นะครับผมเขาเนี่ยปรับดีไซน์จากรุ่นก่อนๆด้วยครับผมคือทำให้ตัวเสื้อเนี่ยมีความนุ่มสบายแล้วก็ใส่แล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากยิ่งขึ้นด้วยครับผม
ครับ
แล้วนอกจากนั้นนะครับผมนอกจากที่ทำให้เราใส่สบายแล้วรู้สึกอบอุ่นแล้วเนี่ยเขายังเป็นวัสดุรีไซเคิล100%ด้วย
นี่เจ๋งตรงนี้นะ
ใช่เจ๋งมากคือนอกจากว่าจะได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆแล้วเนี่ยเรายังได้รักโลกไปในตัวอีกด้วยครับผม
เจ๋ง มันรู้สึกดีนะครับเวลาที่เราที่ใส่ทุกครั้งที่หยิบขึ้นมาใส่แจ็คเก็ตของเราจะรู้สึกว่าเหมือน
ใช่ครับ ต้อง
เราได้เป็นส่วนเล็กๆในการช่วยให้สิ่งแวดล้อมมันดีขึ้น
ใช่ครับผม ใช่แล้วก็ดีไซน์อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือผมเนี่ยเป็นคนตัวค่อนข้างเล็กครับผมเลยชอบใส่เสื้อผ้าที่มีความเป็น
เนาะ
oversize
ครับ
พอเป็นตัวเสื้อแจ็คเก็ตผ้าฟลีซเนี่ยเขาปรับดีไซน์ให้มีความแบบความหลวมความโคร่งมากยิ่งขึ้นทำให้คนที่เป็นสาวก oversize เนี่ยชอบแน่นอนครับผม
แล้วก็ดูดีมีดีไซน์
ถูกต้องครับผม
นะฮะตอบโจทย์แบบไลฟ์สไตล์ของเราด้วยใช้ง่ายๆนะผมเคยลองใส่แบบนี้เหมือนกันนะแล้วเวลาอยู่ในถุงมือหนาวๆนะฮะซิปเขาก็รูดง่ายด้วยนะเขาคิดมาอย่างดีแล้ว
ใช่ครับผม ถูกต้องครับคือไม่เป็นปัญหาเลย
สุดยอด นะฮะดีงามมากๆยายาบางดีกว่า
ใช่ครับ
ค่ะ
item ไหนที่เราชอบเป็นพิเศษของ UniqloFleece ครับ
ในซีซั่นนี้แล้วกันค่ะ อยากจะแนะนำเลยค่ะ ตัวที่ย่าใส่อยู่
นี่
ตัวที่พี่อาร์มใส่อยู่ค่ะ
ครับ
UniqloFleece ตัวนี้ คือทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับ UniqloFleece เพราะว่าอยู่กับ Uniqlo มานานแล้วแต่ในซีซั่นนี้เขามีนวัตกรรมใหม่ที่ย่ารู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะ
ใช่
คือเขาทำให้เส้นใยอะค่ะ ยาวขึ้น จะทำให้สัมผัสนุ่มอบอุ่น แล้วมันรู้สึกดีมากๆจริง ๆ ค่ะเหมือนจริง
ครับ
ๆ ที่ย่าใส่กับที่น้องกับใส่ มันจะต่างกันนิดนึงตรงที่เส้นใยของน้องกับจะสั้นกว่า ของย่าจะยาวกว่านิดนึง
อ๋อ
ก็เลยทำให้ด้วยตาเปล่าจะเห็นว่าอันนี้มันจะดูแบบนุ่มขึ้น
ครับ
น่ารักเข้าไปใหญ่
fluffy
fluffier ใช่ค่ะ
fluffier
ซึ่งคอลเลกชันนี้มีทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชาย
ครับ
สำหรับเหมือนที่น้องกับบอกค่ะ สาวก oversize อยากให้ลองของผู้ชายดูค่ะ เพราะว่ามีทั้งผู้หญิงผู้ชาย ไปลองเทียบกันดูก็ได้ค่ะว่าชอบแบบไหน
ครับแล้วมันอบอุ่นมากๆนะที่เราใส่อยู่ก็อบอุ่นอบอุ่นนะครับอย่างที่บอกคือหลายวาระหลายโอกาสนะครับจะ
อบอุ่นมากๆค่ะ
indoor จะ outdoor เคยเป็นไหมท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะเวลาไปเข้าห้องประชุมหรือว่าเข้าออฟฟิศต่างๆนะฮะแล้วแอร์เย็นมากๆบางครั้งนี่ต้องเอาผ้าห่มไปด้วยแล้วบางทีมันดูไม่ดีเนาะพกผ้าห่มไปอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ หนักด้วยค่ะ เก็บยากด้วยค่ะ
ใช่เห็นด้วยใช่ไหมฮะกรี๊ดนี่คือเห็นด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแหมใช่ค่ะเสียงสวยนะเราน่ะก็เปลี่ยนเป็น fleece ของ Uniqlo ไปก็จะดูดีกว่าเข้ากับทุกที่ทุกสถานการณ์จริงๆเลยนะครับ ดีงามครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องชวนมาช้อปปิ้งแล้ว ชวนป้ายยาดีกว่า ในกิจกรรมของเรามีโซนมีบูธอะไรยังไงบ้าง น้องกราฟครับเชิญเลยครับ
ครับผมก็หลักๆเลยนะครับผมก็กิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับผม 5:30 เป็นต้นไปนะครับผมกิจกรรมแรกครับมองไปทางขวาทุกคนเลยครับ
นี่
ทุกคนจะเห็น Warm Zone อยู่ทางโน้นนะครับผมในนั้นนะครับก็จะมีเสื้อแจ็คเก็ตผ้าฟลีซนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยได้เลือกลองกันและที่ดีกว่านั้นนะครับผมที่เป็นกิมมิคของที่นี่เลยนะครับผมนั่นก็คือพอทุกคนเข้าไปเนี่ยทุกคนจะได้รับไอเย็นครับผม
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับผมพอทุกคนได้รับไอเย็นเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็จะสามารถเลือกเสื้อแจ็คเก็ตฟลีซเนี่ยมาใส่เพิ่มความอบอุ่นให้ตัวเองได้ด้วย
เลือกสีเลยนะ
ถูกต้องครับผม
ถ่ายกันแบบว่าสนุกสนุก3ช็อตนะฮะ
ใช่ครับผมและนอกจากนั้นเนี่ยก็จะได้เป็น gift แล้วก็เป็น print out ออกมาเป็นรูปกลับบ้านน่ารักน่ารักหรือว่าจะ save เป็นลิงก์แล้วก็เอาไปปล่อยในโทรศัพท์อะไรก็ได้ครับ
โอ้ยน่ารักมากเลยเมื่อกี้ผมไปเล่นมาแล้วสนุกมาก
เป็นไงครับ
ดีงามครับ
<laughs>
ได้เป็นปริ้นเอามาแล้วก็ต้องไปถ่ายรูปลงไปใน IG อีกรอบหนึ่งเป็นรูปซ้อนรูปไปเรื่อยๆครับผม อันนี้กิจกรรมแรกของเรา Warm Zone
ครับผม ใช่ครับผมเป็น Warm Zone ครับสำหรับกิจกรรมแรกแล้วก็สำหรับกิจกรรมที่2นะครับง่ายๆเลยครับเพียงแค่ทุกคนนะครับซื้อสินค้าของ Uniqlo นะครับผมครบ 1,500 บาทนะครับโดยในบิลนั้นเนี่ยจะต้องมีรายการเสื้อแจ็คเก็ตผ้าฟลีซนะครับผมแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตผ้าฟลีซขนนุ่มแบบที่พี่ญาญ่าใส่อย่างนี้ด้วยนะครับอย่างน้อย1รายการนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับง่ายๆนะครับทุกคนก็สามารถไปแลกรับไอติมได้เลยครับผมท็อปปิ้งด้วย cotton candy โอ้น่ารักมากฟรีๆเลยครับผม
ครับผมก็ที่ Fluffy Cafe ของเราซึ่งอยู่ด้านหลังของต้นแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนตรงข้ามเวทีนี้เองอันนี้ส่วนที่2ช็อปครบ
ใช่ครับ
1,500 บาท แล้วมี fleece ก็ไปแลกไอศครีมฟรี
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
และยังไงต่อครับสำหรับคนชอบถ่ายรูป
ครับผมสำหรับกิจกรรมที่3นะครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับเพียงแค่ทุกคนนะครับถ่ายรูปในพื้นที่กิจกรรมของที่ทาง Uniqlo จัดนะครับผมแล้วก็เอาลงไปโพสต์ในโซเชียลนะครับทาง Twitter ของทาง Uniqlo Thailand นะครับพร้อมกับเปิดเป็นสาธารณะแล้วก็ติด #UniqloFleece นะครับกับ #อะไรนะครับ
#UniqloFleece ครับผม น่ารักอย่างนี้เมื่อกี้เหรอ ส่งใจหน่อยเร็ว2แฮชแท็กด้วยกัน
มี2 แฮชแท็กครับผม
#UniqloFleece แล้วก็ #สัมผัสนุ่มความอบอุ่นที่คุณคิดถึงครับ
นั่นแหละครับผมแล้วก็ติดแท็กมาที่ Uniqlo Thailand นะครับผมแค่นี้นะครับก็สามารถนำไปแลกเป็นเครื่องดื่มนะครับผมที่ Fluffy Cafe ข้างหลังตรงนี้ได้แล้วครับผม
ใช่แล้วมีใส่ไม้อยู่ข้างบนเครื่องดื่มเนาะน่ารักมากๆโอ้ยกิจกรรมแน่นนะเนี่ย
ถูกต้องครับ แน่นมากครับผม
นะฮะพูดง่ายๆคือตั้งแต่จบงาน Press Con ของเราแล้วนะครับก็สามารถร่วมได้ทุกส่วนทุกโซนของเราเลยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
ใช่ครับ
23 ตุลาคมนะครับในที่แห่งนี้ครับอ้าวน้องกลัฟป้ายยาไปแล้ว FC เขาก็ตามแล้ว
ครับ
เราบ้างแล้วครับญาญ่าเชิญป้ายยาเต็มที่ครับ
ได้ค่ะ ก็ ขอฝากไว้แล้วกันค่ะสำหรับ UNIQLO Fleece Jacket นะคะ วันนี้นะคะอยากให้ทุกคนแวะไปได้นะคะ ที่ Uniqlo ทุกสาขาเลยค่ะ หรือว่าไปช็อปออนไลน์ก็ได้ค่ะ ที่ uniqlo.com/th หรืออันนี้ขอแนะนำเลยค่ะอยากให้ทุกคนไปโหลดค่ะแอปพลิเคชันของ
ครับ
Uniqlo ค่ะ เพราะว่าจะบอกว่าในแอปนะคะ มีสิทธิพิเศษเยอะมากๆ
จริง
ต้องโหลดแล้วล่ะค่ะ
จริงครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะเวลาจะไปชำระเงินบอกมีแอปหรือเปล่ามีครับผมนี่เปิดรอเรียบร้อย จริงๆสิทธิพิเศษเขาเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะขอเสียงปรบมือให้กับน้องญาญ่าและก็น้องกลัฟด้วยนะครับเรียนเชิญทั้งสองท่านอยู่กับเรานะครับและจะเชิญเข้าสู่การนะครับจากตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 23 ตุลาคมนี้เลยนะครับ และผมขอเรียนเชิญนะครับผู้บริหารคนสำคัญของเราบนเวทีถ่ายภาพร่วมกันครับ เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการเงินครับ Please join us onto the stage for the photo session for Chief Financial Officer of Uniqlo Thailand. Big round of applause once again for Mr. Fujii Kiyofusa. เสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ วันนี้ต้องบอกว่าเวทีของ Uniqlo ของเรานะครับ สีสันสวยงามจริงๆ จากทั้งสองด้าน เพราะว่าสีของ UNIQLO Fleece 12 เฉดสีให้คุณเลือก Mix and Match กันได้สนุกเลย ฟังก์ชันก็ใช้ได้ดี บางครั้งมันก็หนาวเฉพาะกาลเหมือนกันเนาะ เราไม่เคยรู้เลยนะครับว่าห้องประชุมห้องเรียนของเรามันจะหนาวเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นพกไว้สบายใจแล้วก็ดูเป็นแฟชั่น กับการเปิดตัววันนี้ครับ UNIQLO Fleece Fall Winter 2022 UNIQLO Fleece ของเรา ยิ่งใส่ยิ่งดีงามนะครับช็อตแรกเรียบร้อยไหมครับ ด้านหลังนะครับ At the back please กล้องไหนนะครับ ถ้าอยากจะนั่นก็เรียนเชิญยกมือได้เลยนะครับ ทีละกล้องนะครับ วันนี้พี่ๆสื่อมวลชนมาหลายท่านเลยนะครับ ต้องขอบคุณจริง ๆ ที่ให้ความสนใจกับ Uniqlo ทุกครั้งเลยครับ ใช้ดีจริง ๆ นะ คือต้องบอกว่าอบอุ่นมาก ๆ สีสันก็มีให้เลือกเยอะขนาดนี้เนี่ยเราสบายใจทุก Fujii Kiyofusa for joining us onto the stage. Thank you very much, sir. และขอเรียนเชิญนะครับ คุณญาญ่ากับคุณกลัฟนะฮะได้ถ่ายภาพอีกหนึ่งช็อตบนเวทีของเราครับ กิจกรรมพิเศษของเรามากมายนะครับ สัมผัสประสบการณ์สุดนุ่มและอบอุ่นของ UNIQLO Fleece ผ่าน Bean Bag Zone ยังมี Bean Bag Zone ด้านหลังตรงข้ามเวทีนี้นะครับ Bean Bag นุ่มๆนะฮะสัมผัสอบอุ่นของ Fleece ได้ และก็ตามไปที่ด้านซ้ายมือของท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ Warm Zone นะครับ ถ่ายภาพกันและมีไอเย็นเป่าใส่ Fleece Uniqlo ได้แบบว่าสะใจมากๆ พร้อมกับไฟล์ภาพนะฮะทั้งไฟล์ GIF นะฮะแล้วก็เป็นการ print out ออกมาเท่ๆด้วย นอกจากนี้นะครับยังสามารถมาลองเสื้อฟลีซของ Uniqlo ในสไตล์และสีต่างๆที่ Fitting Zone ได้ด้วยเช่นกัน ใครสงสัยนะฮะว่าขวดพลาสติก PET พลาสติกของเราเนี่ยกลายมาเป็นกระบวนการผลิตผ้าฟลีซได้ยังไง ก็เชิญเลยนะครับที่ Sustainability Display ของเราครับ ยิ่งไปกว่านั้นสิทธิพิเศษในการร่วมกิจกรรมอีก 2 กิจกรรมนะครับ ซื้อสินค้าครบ 1,500 บาท แล้วก็ไอเทมแจ็คเก็ตผ้าฟลีซขนนุ่ม 1 รายการ โดยเป็นการซื้อสินค้าที่สาขา Central World ตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 23 ตุลาคมนี้นะครับ รับฟรีไอศครีม soft serve นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับญาญ่าและก็กลัฟอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณนะครับที่มาแบ่งปันความน่ารักและก็พูดถึงผ้าที่ดีอย่าง UniqloFleece ให้กับพวกเราป้ายยาไปเต็มที่ เตรียมตัวนะครับไปช็อปกันให้สนุกเลยนะครับอย่างที่
หนึ่งสองสามครับ แค่แบบกางแขนอะไรได้เลยนะโอเคพร้อมนะหนึ่งสองสาม ทำท่านุ่มนุ่มเลยนุ่มนุ่ม ทำท่าไงน้องงูโอเค โอเคหนึ่งสองสาม มีกล้องนะ
นะครับ
ไปตกลีนใช่ไหม
ต้องแบบว่าเผลอๆได้นะโอเค ดี มองเข้ามา โอเคด้านนี้หน่อยครับขอด้านนี้นะจ๊ะด้านนี้นะครับด้านนี้ครับผม
ขอวิดีโอนะคะ
วิดีโอนะครับ
วิดีโอนี้ก่อนนะวิดีโอนี้นะคะ
วิดีโอนะครับ นุ่มเฮงๆได้นะ โอเคครับผมขอบคุณครับ
ไปเลยไป
นะครับขออนุญาต
ไปหน้าคุณเลยค่ะ
นะครับ
ไปหน้า
4 3 2ครับ 4 3 2ครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ
กล้องไปนู่นเลยค่ะ พี่ยา ขอบคุณนะ 1 2 3 ขอบคุณค่ะ
ครับย่าครับต้องมีครับครับย่าครับ ขอบคุณครับ
โอเคนั่นน่ะกล้องเรามาแล้ว โอเคนะ พี่ก๊อฟพี่อะไรย่อตรงนี้นะคะมาเลยลูกมาเลย
ขอมองกล้องกับลูกหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เอาไม่มองกล้องแบบโชว์หน่อยนะสะบัดสะบัดโอเค หลายกล้องนะ
1 2 3 1 2 3ตอนนี้นะครับ1 2 3ขอแบบไม่มีเครื่องนี้ครับ โอเค มองกล้องนะครับ1 2ดี ดีครับ ดี วิดีโอนะครับวิดีโอนะครับ วิดีโอขอไปแค่กดหยิบเสื้อมาเล่นก็ได้นะครับ5 4 3 2 หยิบเสื้อมาเล่นกับกล้องครับ5 4 3 2ครับ โอเคครับผมครับเดี๋ยวขอให้กล้องนักข่าวนิดนึงนะ เอาใช่ไหม
เอาค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะขอฝั่งนักข่าวด้วยนะคะสองคนค่ะ ตรงนี้ย่อให้นักข่าวข้างหลังหน่อยจ้า ตรงนี้ย่อให้นักข่าวข้างหลัง
ถ่ายแล้วย่อให้ข้างหลังหน่อยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ลงไม้ลงมือได้นะคะ
วิดีโอ ดูไหมครับ
พี่กัฟพี่ย่าครับ พี่กัฟพี่กัฟ ขอบคุณค่ะ
ครับ กล้องหลังนะครับ
เราไปกันเลย
ครับโอเคครับ ดีฮะ ดีช็อตนึงนะดีเลยครับ ดี มองกล้องบ้างมองบ้างนะ โอเค เปิดหน้าลงดีครับ ขอบคุณไม่ค่อยหัน1 2ดี ขอวิดีโอหนึ่งทีครับ
ขอ
ครับผมครับ
อะไรนะครับ ท่าเท่ๆครับ อย่างนี้ใครนะครับ
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ รอไม่ไหว รอมากแน่นอนเลยครับ ลูกแม่เก่งมากค่ะ ครับ ยังขอกล้องนี้หน่อย ขอบคุณครับ โทษนะจ๊ะ
เย่ม
พี่ย่าค่ะเดี๋ยวขอตรงนี้ด้วยนะคะ
พี่ย่าขอตรงนี้นะครับตอนมาครับได้นะครับ
โอเคไหมค่ะตรงไหนไหมคะโอเคโอเค วันนี้ได้แล้วพี่ โอเค ด้านหลังนิดนึง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ